น้องน้องยอมรับความจริงไหมครับ น้องยอมรับว่าได้ทำจริงไหมครับ อยากจะฝากขอโทษญาติไหมครับ อยากฝากขอโทษน้องไหมครับ
เต็มบ่คะ
ไปรถขี่รถตามหลังกันมา แล้วประมาณสามสิบเมตรมันรถมันปีปีมามาข้างข้างข้างขวา จะประมาณมา มาข้างผมครับผม และน้องคนที่ตายนี่พอดีจังหวะที่เป๊ะเลยครับผม เต็มเต็มเลยครับผม ช่วงประมาณประมาณ สามสิบหรือสามสิบนาทีประมาณกู้ชีพนาคมินไปรับศพแต่รถโรงพยาบาลรถโรงพยาบาลไม่ว่าง
รับคนเจ็บ
ครับผมกู้ชีพนาคมิน คือน้องคือน้องเขามา มาเออมาทำเคสอยู่นี้รับเคสอยู่โรงพยาบาลประมาณนี้ครับผม ที่เห็นให้การประมาณนี้ครับผม
ตอนในเหตุการณ์มีมีมีกี่คนที่ผู้ก่อเหตุ เห็นกี่
รถรถนี่ประมาณประมาณสี่ห้าคันครับผม ที่ขี่ตามหลังกันมา ผมนึกว่าเป็นรุ่นแถวบ้านครับพี่เนาะครับผมประมาณนี้
เห็นตอนถีบไหม
ตอนที่ไปเห็นครับผม ที่เห็น
แต่น้องผู้ที่บาดเจ็บมีสภาพยังไงตอนที่เราเข้าไปช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
เจ็บ น้องผู้บาดเจ็บคนซ้อนท้ายเจ็บนิดเดียว อีกคนนั้นหน้านี้ยุบเละผมถ่ายไว้อยู่ครับผมประมาณนี้
ได้ยินกลุ่มวัยรุ่นท่านผู้กำกับครับเหตุการณ์ต่างๆครับเมื่อเมื่อวาน นะครับว่ากลุ่มวัยรุ่นที่รุมทำร้ายครับ เหตุการณ์เป็นไงบ้างครับ
ก็ขออนุญาตเรียนย้อนไปตั้งแต่วันที่หก พฤษภาก่อนนะครับนะในช่วงบ่ายๆนะครับประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสี่เนี่ยเราก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถ ชนเสาไฟได้รับบาดเจ็บสาหัส นะครับก็ร้อยเวรก็จะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแต่ว่าก็รับแจ้งมาว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยได้รับการส่งตัว มาที่โรงพยาบาลแล้ว
ที่ค้างไว้นะครับ
นะครับก็เบื้องต้น อาการสาหัสก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครพนม ร้อยเวรก็เลยไปตรวจที่เกิดเหตุไว้เบื้องต้นก็เก็บรถคันที่เกิดเหตุกลับมาก่อนจนเมื่อวันที่เจ็ดช่วงประมาณสักสิบ สิบโมงก็ได้รับแจ้งจากทางญาติของผู้ที่บาดเจ็บว่า เสียชีวิตแล้วนะครับช่วงเย็นจะเข้ามาแจ้งแจ้งความเรื่องของการรถชนเรื่องของการเสียชีวิตแต่พอเข้ามาแจ้งแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าปรากฏว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นน่ะไม่ได้เกิดจากการประมาท นะครับแต่เป็นการเกิดจากการที่ ถูกคู่อริทำการถีบรถทำร้ายกันเนี่ยจนทำให้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตในครั้งครั้งนั้นจึงได้สั่งการครับให้สืบสวนเนี่ยไปทำการไล่กล้องวงจรปิดเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มแล้วก็หาพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับจึงได้เห็นเหตุการณ์ เพราะว่า ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บเนี่ยซึ่งเคยบวช อยู่ที่วัดโพนสวรรค์นะครับแล้วก็หลังศึกมาแล้วก็ได้ไปช่วยงานที่ท่านเจ้าอาวาสในการทำงาน ต่างๆในวัดในการปัดกวาดเช็ดถูวัดอะไรเงี้ยครับก็มาทำงานทั่วไปแล้วก็ได้กลับไปเมื่อกลับไปแล้วเนี่ยเขาก็ ไปเจอผ่านกับคู่อริต่างหมู่บ้านเกิดการเขม่นกันก็ขี่ไล่กวดกันไปจนไปถึงจนห้าแยก บ้านโพนบกนะครับเลยไปหน่อยก็รถคันก่อเหตุเนี่ยก็ได้ทำการ ทำร้าย จนจนผู้ซ้อนเนี่ยเป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีเนี่ย ตกรถไปก่อนได้รับบาดเจ็บไปก่อนคนหนึ่งแล้วก็ยังตามไปถีบ คนที่ยังไม่ได้หล่นเนี่ยหนึ่งคนจนเสียหลักแล้วก็ชนเสาไฟได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนเบื้องต้นแล้วก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลต่อมา